ปิดท้ายข่าววันนี้นะคะ ไปกันที่จังหวัดตราดนะคะ ที่จังหวัดตราดค่ะเขาก็ได้เตรียมเสนอเลื่อนการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ค่ะ
ครั้งที่ 36 นะคะ กับช้างขาวเกมส์ค่ะ ให้ออกไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากสถานการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่ค่ะ โดยนายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 36 ช้างขาวเกมส์ ครั้งที่ 1/2564 นะคะ เพื่อร่วมกันพิจารณาแนวทางการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 36 ซึ่งสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดจัดขึ้นนะคะ โดยมีคณะกรรมการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่ห้องประชุมพลอยแดงจังหวัดตราดค่ะที่จังหวัดตราดยังได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 36 กับช้างขาวเกมส์ที่เดิมมีการจัดการแข่งขันในวันที่ 11-21 ตุลาคม 2563 แต่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระบาดในประเทศไทยทำให้มีการเลื่อนจัดการแข่งขันออกไปเป็นช่วงวันที่ 18-28 เมษายน 2564 ที่จะมาถึงนี้แต่เนื่องจากขณะนี้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่ทำให้คณะกรรมการการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 36 ช้างขาวเกมส์ของจังหวัดตราดหารือกันอีกครั้งว่าหากจัดการแข่งขันกีฬารายการดังกล่าวจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดมากขึ้นดังนั้นในที่ประชุมมีมติเสนอให้ขอเลื่อนการจัดการแข่งขันออกไปอีกครั้งหลังจากที่เลื่อนมาแล้ว1ครั้งโดยจะนำเสนอให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยกกท.ได้พิจารณาอีกครั้งแต่ว่าจะเลื่อนไปจัดเมื่อไรหรืออย่างไรขึ้นอยู่กับการพิจารณาของผู้บริหารและคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยกกท.ได้พิจารณาค่ะ